สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูต้นกล้าอายุได้ 2 วัน นี่ เอาปักลงฟองน้ำเมื่อวาน เมื่อวานนับ 1 วันนี้นับ 2 ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เอาออกมาตากแดด จะประมาณนี้เลย ต้นกล้าอายุ 2 วันก็เริ่มจะมีใบสองใบออกมาให้เห็นแล้ว นี่จ้ะ นี่ ก็นี่ เริ่มจะมีใบสองใบออกมาให้เห็นแล้ว เพื่อจะออก เขาจะออกมารับแสงแดดนี่ เพื่อจะได้โตเต็มที่นี่ นี่ ต้นกล้าจะอยู่ในกระบะแบบนี้ 7 วัน ตอนนี้อายุได้ 2 วัน เราจะเอาลอยน้ำเปล่าแบบนี้ 7 วัน นี่จ้ะ ต้นกล้าอายุ 2 วันของเรา จะมีใบสองใบออกมาให้เห็นลักษณะนี้เลยนี่ ก็จะประมาณนี้ พามาดูต้นกล้าอายุ 2 วันของเรา ก็จะประมาณนี้เลย นี่เลยจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นกล้าอายุ 8 วัน ก็จะมีใบออกมาสามใบลักษณะนี้ ก็คืออันนี้เราก็จะเอามาลอยกินปุ๋ย นี่จ้ะ จะเอามาลอยกินน้ำปุ๋ยแบบนี้ นี่ น้องก็จะเริ่มมีรากออกมาแล้ว ก็จะอยู่ในกล่องนี้อีก 7 วัน นี่ ต้นกล้าครบอายุ 7 วันแล้ว เราจะเอามาลอยกินน้ำปุ๋ยแบบนี้ โดยใช้กล่องโฟม แล้วเราก็เอาน้ำครึ่งกล่องกุ้งนะจ๊ะ ครึ่งกล่องกุ้งประมาณนี้ ก็ใส่ปุ๋ยไป 50 ซีซี B 50 ซีซี A 50 ซีซี ประมาณนี้เลย นี่ จะเอาลอยกินน้ำปุ๋ยประมาณนี้ นี่จ้ะ อันนี้ก็ต้นกล้าอายุ 8 วันเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ นี่เลยจ้า นี่เลย ต้นกล้าอายุ 7 วัน อันนี้เป็นต้นกล้าฟินเล่ก็จะออกสีให้เห็นบ้างแล้ว มีสีแดงๆ ออกมาจ้ะ ต้นกล้าอายุ 7 วันของเรา ก็จะอยู่ในกล่องกุ้งกินน้ำเปล่าแบบนี้อีก 7 วัน นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นกล้าอายุ 12 วันแล้ว นี่ ต้นกล้าอายุ 12 วันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือน้องรอลงปลูก นี่ น้องรอลงปลูกอายุ 12 วันก็จะประมาณนี้ นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้เลย อายุ 12 วัน อันนี้ก็จะไม่ค่อยโตเท่ากันเท่าไหร่ เพราะว่าโดนฝน นี่ โดนน้ำฝนกระแทก นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะคัดต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรงลงปลูก เพื่อผักเราจะได้แข็งแรง นี่ แล้วก็จะได้มีผักสวยๆ ออกไปสู่ลูกค้า ก็จะประมาณนี้เลย นี่จ้ะ นี่ ต้นกล้าของเราอายุ 12 วันจะได้ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็คือต้นกล้าที่เราเอามาพักไว้ที่อนุบาล 2 เพราะว่าเรารอกล่องปลูกอยู่ กล่องปลูกเราไม่พอ เราก็เอาต้นกล้ามาพักไว้ในอนุบาล 2 แบบนี้ได้ นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ นี่ เอามารอพักไว้ในอนุบาล 2 แบบนี้ได้เลย ถ้าเกิดใครไม่มีกล่องปลูกพอก็ทำการแยกประมาณนี้ นี่ เจาะรูแบบนี้ เจาะรูแบบนี้ แล้วเราก็เอาต้นกล้าลงมาพักไว้ในอนุบาล 2 แบบนี้ได้เลย เพื่อรอกล่องปลูก นี่จ้ะ จะประมาณนี้เลย แต่ถ้าเกิดน้องกินน้ำปุ๋ยอยู่นี้ห้ามเกิน 20 วัน เพราะว่าใบจะชนกัน อันนี้ก็จะทำการเอาลงอนุบาล 2 ไว้ก่อน นี่จ้ะ ต้นกล้าแบบนี้ ก็จะเอาลงอนุบาล 2 ไว้ก่อน เพื่อรอกล่องปลูกของเรา ทางสวนของเราก็กล่องปลูกไม่พอ ก็จะทำการอนุบาล 2 ไว้แบบนี้ คลิปนี้ก็จะพามาดูต้นกล้าตั้งแต่ต้นเล็กๆ ยันรอลงปลูกก็จะประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า